สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการดูแลเท้าในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ในลักษณะเท้าของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย เวลาที่เราจะตรวจเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องมีลักษณะของการดู การคลำชีพจร แล้วก็มีการตรวจหาความรู้สึกที่เท้าด้วยการใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า monofilament นะคะ เบื้องต้นของการตรวจดูลักษณะเท้า เราก็จะดูลักษณะของผิวหนัง ดูลักษณะของเล็บ โดยปกติผิวหนังคนไข้เบาหวาน บางคนจะไม่มีขน ผิวหนังจะเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผิวหนังที่เราจะต้องสังเกตความผิดปกติ ต้องดูลักษณะของรูปเท้าว่ามีเท้าผิดรูปไหม มีนิ้วเท้างอจิกพื้นไหม มี เอ่อ เท้าที่มีรูปร่างผิดปกติไปไหม อันนั้นก็จะเป็นลักษณะที่เราจะต้องสังเกต ดูจุดกดทับบริเวณเท้า เช่น ตาปลาหรือผิวหนังหนาที่ผิดปกติไป รวมถึงดูลักษณะเล็บที่เกิดการติดเชื้อ ดูง่ามนิ้วเท้าว่ามีเรื่องของการติดเชื้อราหรือไม่นะคะ นั่นเป็นลักษณะของการดู นอกจากนั้นก็จะต้องดูว่ามีแผลที่บริเวณเท้าบ้างไหม แผลที่บริเวณเท้าก็จะมีหลายแบบ เช่น แผลติดเชื้อ แผลกดทับจากเส้นประสาทเสื่อม หรือว่าแผลที่เกิดจากการขาดเลือดมาเลี้ยง แบบนี้จะเป็นลักษณะของการดูที่เท้าทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เราดูที่เท้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราค่อยมาคลำชีพจร ชีพจรที่บริเวณเท้าจะมีสองส่วนที่เราจะต้องคลำ ได้แก่ dorsalis pedis pulse จะเป็นชีพจรที่อยู่บริเวณกลางหลังเท้า โดยจะคลำจุดที่จะคลำเนี่ยจะอยู่ระหว่างนิ้วหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้นะคะ จุดที่สองที่เราจะคลำก็จะเป็น posterior tibial pulse จะเป็นชีพจรที่อยู่บริเวณหลังปุ่มกระดูกข้อเท้าด้านใน ก็จะเป็นชีพจรสองจุดที่เราจะต้องคลำ หลังจากเราดูเราคลำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะถึงการตรวจ monofilament การตรวจ monofilament ก็จะเป็นการตรวจเพื่อประเมินความรู้สึกที่เท้าโดยใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่า monofilament จะเป็นเส้นเอ็นที่ มีน้ำหนักประมาณสิบกรัม โดยจะกดลงไปให้เป็นรูปตัว C งอประมาณหนึ่งวินาทีนะคะ แล้วก็สัมผัสไปที่เท้าทั้งสองข้างของผู้ป่วยที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างของผู้ป่วย แต่ละข้างจะสัมผัสข้างละสี่จุดนะคะ แต่ละจุดจะสัมผัส สามครั้ง แล้วให้ผู้ป่วยเป็นคนตอบว่ารู้สึกหรือไม่ ถ้า หนึ่งจุดสัมผัสสามครั้ง จะมีสัมผัสจริงสองครั้ง สัมผัสหลอกหนึ่งครั้ง ถ้าผู้ป่วยสามารถตอบได้ถูกต้องสองครั้งขึ้นไป ถือว่าเป็นปกติ ถ้าผู้ถ้าผู้ป่วยตอบผิด หรือตอบถูกแค่เพียงหนึ่งครั้งหรือไม่ถูกเลย ก็จะต้องมีการทดสอบใหม่ซ้ำอีกหนึ่งรอบ ถ้าทดสอบซ้ำแล้วยังไม่รู้สึกอยู่ อันนั้นก็เป็นความผิดปกติในการรับรู้ความรู้สึกที่เท้า ก็จะต้องส่งพบคุณหมอเพื่อประเมินต่อไป เพื่อให้การดูแลรักษาต่อไปนะคะ เดี๋ยว เราคงจะมาสาธิตวิธีการในการตรวจเท้ากันนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะลอง แนะนำคนไข้นะคะ แล้วก็ลองในเรื่องของการตรวจความรู้สึกที่เท้ากันนะคะ สวัสดีนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะดูประเมินสภาพเท้านะคะ แล้วก็คลำชีพจร แล้วก็ตรวจความรู้สึกที่เท้าให้คนไข้นะคะ ค่ะ โดยปกติแล้วนะ วิธีการที่จะ ดูนะคะ ดูลักษณะของผิวหนังคนไข้ก่อนเลยว่าผิวหนังมันไหม มีขนไหม เย็นมากน้อยขนาดไหนนะคะ ลักษณะผิวหนังของคนไข้เนี่ย บางคนที่เป็นเบาหวานมานานๆ มันจะไม่มีขน แล้วก็ผิวหนังค่อนข้างเย็นนะคะ หนึ่งเลยเราดูลักษณะของผิวหนัง สองเราจะดูต่อว่าลักษณะของเล็บเป็นยังไงบ้าง ลักษณะเล็บของคนไข้บางครั้งมันเกิดการติดเชื้อ เล็บก็จะไม่เป็นปกตินะคะ ดูเล็บ ดูง่ามซอกนิ้วเท้านะคะ เวลาเราดูซอกนิ้วเท้าเราจะดูว่ามีเนื้อเท้าเนื้อในง่ามนิ้วที่เปื่อยไหมหรือว่ามีเชื้อราหรือเปล่า ลักษณะพวกนี้ก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ ดูลักษณะผิวหนัง ดูลักษณะเล็บ แล้วก็ดูลักษณะของรูปเท้าว่ามันผิดปกติไปไหม เช่น มีนิ้วเท้างอจิกพื้นหรือเปล่านะคะ มีลักษณะรูปเท้าที่แบนผิดปกติไปไหมนะคะ มี Charcot foot มี bunion foot บ้างหรือเปล่า นี่เป็นลักษณะเท้าที่เราจะต้องดูนะคะ หลังจากดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราดูว่ามีจุดกดทับบริเวณฝ่าเท้าบ้างไหม เช่นมีตาปลาหรือมีคาลัสบริเวณฝ่าเท้าบ้างหรือเปล่า นั่นเป็นจุดที่เราควรจะต้องสังเกตนะคะ ใช้มือสัมผัสได้ อย่างจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดเนื้อที่แข็งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะคาลัสที่เกิดจากรองเท้าหรือเกิดจากการกดทับนะคะนอกจากนั้นแล้วเราก็จะดูว่ามีแผลบริเวณเท้าบ้างหรือเปล่า แผลบริเวณเท้าก็จะมีหลายแบบ อาจจะเป็นแผลที่เกิดจากการติดเชื้อนะคะ อาจจะเป็นแผลที่กดทับจากเส้นประสาทเสื่อม หรืออาจจะเป็นแผลที่เกิดจากการขาดเลือด นี่เป็นลักษณะที่เราจะต้องดูทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เราดูลักษณะของแผลเรียบร้อยแล้ว ลักษณะของเท้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคลำชีพจรกันการคลำชีพจรจะมีสองจุดนะคะ จุดที่หนึ่งจะเป็น dorsalis pedis pulse dorsalis pedis เนี่ยจะเป็นชีพจรที่อยู่บริเวณหลังกลางหลังเท้านะคะ กลางหลังเท้าโดยจะมี รอยระหว่าง ตรงกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนาะมันก็จะเป็นบริเวณกลางหลังเท้าเราจะเอามือวางลงไป แบบนี้ก็จะเป็นชีพจร dorsalis pedis นะคะคลำแค่ให้รู้ว่ามันมีชีพจรหรือเปล่าคลำทั้งสองข้างเพื่อให้รู้ว่าชีพจรทั้งสองข้างเต้นเหมือนกันไหมความแรงเท่ากันหรือเปล่า นะคะอันนี้ dorsalis pedis นะนอกจากนั้นชีพจรอีกจุดหนึ่งจะเป็น posterior tibial posterior tibial เนี่ยจะอยู่หลังปุ่มกระดูกข้อเท้าด้านในนะคะตรงตะตุ่มเนาะแล้วก็คลำเข้าไปนะคะ จะเป็นหลังปุ่มกระดูกอันนี้จะอยู่ลึกนิดนึงให้กดให้ลึกนิดนึงนะคะเช่นกันค่ะคลำทั้งสองข้างนะคะการคลำทั้งสองข้างเพื่อจะบอกว่ามัน มันเต้นเหมือนกันไหมความแรงเท่ากันไหม นะคะนั้นเป็นลักษณะของการคลำชีพจรอ่าพอคลำชีพจรเสร็จเราก็จะมาตรวจความรู้สึกที่เท้าให้คนไข้เวลาที่เราจะตรวจความรู้สึกที่เท้าให้คนไข้หนึ่งเราก็ต้องบอกคนไข้ก่อนว่าวันนี้วันนี้นะคะเราจะตรวจความรู้สึกที่เท้าให้คนไข้นะเบื้องต้นคนไข้จะต้องรู้ก่อนว่าอันนี้เป็นเส้นเอ็นอุปกรณ์ในการตรวจไม่เจ็บนะคะแค่สัมผัสเฉยๆเดี๋ยวเราจะทดลองสัมผัสกันก่อนเนาะขอมือก่อนนะคะ เราจะสัมผัสให้คนไข้รู้ก่อนเนาะว่ามันไม่ได้เจ็บนะคะวิธีการสัมผัสที่ถูกต้องเนี่ยเราจะกดลงไปที่บริเวณผิวหนัง ใช้เวลาในการกดประมาณหนึ่งวินาทีนะคะโดยกดให้งอเป็นรูปตัว C ค้างไว้แล้วก็เอาขึ้นอันนี้เป็นลักษณะการกดนะคะกดแบบนี้รู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะคะเดี๋ยวเราจะกดที่เท้านะ
ค่ะ
สิ่งที่คนไข้ต้องทำก็คือหลับตานะคะแล้วเดี๋ยวบอกพยาบาลว่าจุดที่พยาบาลสัมผัสเนี่ยรู้สึกไหม
ค่ะ
นะเริ่มต้นนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะพยาบาลสัมผัสอยู่รู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะค่ะ สัมผัสแบบนี้รู้สึกไหม
ไม่รู้สึกค่ะ
ไม่รู้สึกนะสัมผัสแบบนี้รู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะคะจุดต่อไปนะสัมผัสแบบนี้รู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะแบบนี้รู้สึกไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะแบบนี้รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะคะแบบนี้ล่ะคะรู้สึกไหม
ไม่รู้สึกค่ะ
ไม่นะคะแบบนี้ล่ะรู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะแบบนี้รู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะคะอ่ะแบบนี้รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะคะแบบนี้รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
ค่ะแบบนี้รู้สึกไหม
ไม่รู้สึกค่ะ
ไม่นะขาข้างต่อไปนะคะแบบนี้รู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะแบบนี้รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
ค่ะแบบนี้รู้สึกไหมคะ
ไม่รู้สึกค่ะ
ไม่นะแบบนี้รู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะแบบนี้รู้สึกไหม
ไม่รู้สึกค่ะ
ไม่นะคะแบบนี้ล่ะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึกนะคะแบบนี้ล่ะคะ
รู้สึกค่ะ
แบบนี้ล่ะคะ
รู้สึกค่ะ
อ่าแบบนี้ล่ะคะ
ไม่รู้สึกค่ะ
ไม่นะ แบบนี้ล่ะคะ
รู้สึกค่ะ
แบบนี้ล่ะ
รู้สึกค่ะ
ค่ะแบบนี้รู้สึกไหมคะ
ไม่รู้สึกค่ะ
โอเคลืมตาได้นะคะเอาเท้าลงได้นะ จากการทดสอบนะคะเราพบว่า สัมผัส สาม จุด คนไข้รู้สึกและไม่รู้สึกทุกทุกจุดที่เราสัมผัสแบบนี้เรียกปกตินะคะ ในกรณีที่เราสัมผัสแล้วคนไข้รู้สึกเพียงแค่จุดเดียวหรือไม่รู้สึกเลย เราจะต้องดูว่าคนไข้เขาเท้าบวมไหม บางคนเท้าบวม บางครั้งผิวหนังตรงนั้นหนา ก็จะสัมผัสไม่รู้สึก เราก็จะทดสอบใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าทดสอบแล้วความรู้สึกที่เท้ายังไม่รู้สึก ก็อันนั้นก็จะต้องส่งพบหมอเพื่อให้การดูแลรักษาต่อไปนะคะ เบื้องต้นคนไข้ก็จะต้องเลือกรองเท้าที่เหมาะสมเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดแผลนะคะ